สวัสดีครับ วันนี้คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ จะพาเพื่อนๆไปวัดสมานนะครับ ไปกราบองค์พระพิฆเนศที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเพื่อนๆพิกัดตั้ง GPS อยู่ประมาณ 15 กิโลเมตรนะครับเพื่อนๆ ไปกันเลย พอดีทางผ่านโดยบังเอิญนะครับเพื่อนๆ ก็ 10 นาฬิกาเศษๆแล้วนะครับ เลยพามาทานอาหารก๋วยจั๊บตั๊กม้อนะครับเพื่อนๆ เคยมีรายการตลอนข่าวของไทยรัฐนี่หรือเปล่านะครับ ผมจำไม่ผิดนะครับ ช่วงผมมานั่งทานประมาณ 2-3 ปีก่อนโควิด ได้มีการถ่ายทำอยู่ตรงนี้นะครับ แนะนำมากันเลยนะครับเพื่อนๆ ตั๊กม้อก๋วยจั๊บนะครับ โอ้ 10 โมงเศษๆนะคนเยอะมากนะครับเพื่อนๆครับ
พี่กินอะไรดี คุณเห็ดหมูกรอบ
คนเยอะมากนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับรายการครัวคุณต้อยนะครับ ก็เคยนำไปออกรายการนะครับ คนเยอะมากนะครับ เต็มร้านเลย เดี๋ยวพาไป นี่นะครับเพื่อนๆ เมนูอร่อยของเขานะครับกระเพาะปลาครับกับก๋วยจั๊บนะครับ แต่วันนี้สั่งกระเพาะปลากับหมูกรอบนะครับ มาทานกันเลยครัวคุณต้อยเคยมาทำรายการอยู่นี่นะครับครัวคุณต้อยก็ของช่อง 3กันนะครับ
ร้อนอร่อยอร่อย
ร้อน
อร่อยอร่อย
ระหว่างนั่งรอนะครับ จะมีขนมถ้วยแบบไทยๆโบราณเรานะครับ อร่อยมากนะครับเพื่อนๆข้าวหมูกรอบนะครับเกลี้ยงจานนะครับเพื่อนๆ ดูภาพด้านในนะครับ แขกในร้านเยอะมากนะครับ ท่านที่จะไปกราบหลวงพ่อโสธรครับ ห่างจากนี่ จากร้านนี้ไปวัดโสธรอยู่ประมาณ ไม่ถึง 5 กิโลนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมแวะมานะครับ จุดเช็คอินก็คือมากราบหลวงพ่อโสธรก็คือ เขาอยู่แยกจะไปวัดหลวงพ่อโสธรพอดีนะครับ แล้วนั่งทานเสร็จ ไปวัดหลวงพ่อโสธรก็คือไม่เกิน 5 กิโลเมตรครับ โดยประมาณนะครับเท่าที่ผมขับรถออกมานะครับ แต่หลวงพ่อโสธรผมไปกราบมาหลายรอบแล้ว วันนี้จะไปอีกใหม่นะครับ แต่วันนี้จะพาเพื่อนๆไปวัดสมานก่อนครับ แต่ เกือบ 11 นาฬิกาเลยขอทานอาหารก่อนครับ เลยแนะนำร้านอันนี้นะครับ ก๋วยจั๊บตั๊กม้อนะครับ ออกรายการทีวีหลายช่องมากนะครับ แต่ผมจำได้ว่าเมื่อประมาณ 3 ปีที่ผ่านมานะครับ ก่อนโควิด ผมมานั่งทานพอดีรายการไทยรัฐทีวีได้มาถ่ายทำอยู่ ตรงร้านนี้พอดีครับ ผมยังโอ้โหมีรายการโทรทัศน์มาถ่าย แนะนำเพื่อนๆนะครับ การันตีความอร่อยนะครับ จะออกจากร้านแล้วนะครับเพื่อน ดูพิกัดน้ำกันนะครับ น้ำก็จะตั้งโต๊ะนี่ประมาณไม่ต่ำกว่า2 โลนะครับ ดูหน้าร้านเขาครับ สถานที่จอดรถก็กว้างขวางนะครับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวไปวัดสมานกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆคนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำจบคลิปคนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ วันนี้พามาทานก๋วยจั๊บตั๊กม้อนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวออกเดินทางต่อกันเลย จะไปวัดสมานนะครับ ใกล้ๆนี้เองนะครับเพื่อนๆประมาณไม่เกิน 15 กิโลนะครับ ผ่านแม่น้ำบางปะกงครับ ที่เห็นไกลๆนั่นคือวัดหลวงพ่อโสธรนะครับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อวัดสมานเลยนะครับเพื่อนๆ ไปต่อกันเลย